สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนต่อกันในบทที่ห้าครับเรื่องการจัดทำโครงโครงร่างเรื่องราวหรือ Storyboard นะครับในวิชาสื่อสร้างสรรค์ธุรกิจดิจิทัลนะครับหลักสูตรปวสปีที่สองครับสอนโดยอาจารย์กฤติเมธโอพังวิทยาลัยเทคโนโลยีวังเด็กพัฒน์อ่อนนุชบริหารหรือว่าพัฒน์แบคนะครับ ในบทนี้เป็นบทที่ห้าแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาที่เราเรียนกันตั้งแต่บทที่หนึ่งจนถึงบทที่สี่ก็จะเป็นเรื่องของ องค์ประกอบความรู้พื้นฐานนะครับเกี่ยวกับการใช้ สื่อสร้างสรรค์นะครับสี นะเส้นลายลวดลายวิธีการดำเนินการนะครับหรือว่า ลักษณะของการ เอาไปประยุกต์ใช้นะครับเกี่ยวกับสื่อสร้างสรรค์ในเชิงธุรกิจนะว่ามีวิธีการหลักการพื้นฐานและองค์ประกอบยังไงนะทีนี้ในบทนี้ครับเราจะต้อง คนที่อยากจะสร้างสื่อสร้างสรรค์แล้วเอาไปใช้งานนะครับอาจจะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆหรือว่าเป็นผลงานนะหนึ่งนาทีสองนาทีนะครับโฆษณาสินค้าหรือบริการต่างๆนะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยการสื่อการทำสื่อสร้างสรรค์ที่เป็นคลิปเคลื่อนไหวหรือว่าเป็นสื่อนะครับสั้นๆเนี่ยก็จะกลายมาเป็นวิธีการในการสร้างเรื่องราวหรือว่าเล่าเหตุการณ์นะครับทำให้สินค้าเราดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับในบทนี้เรียนเรื่องอะไรบ้างครับเรื่องความหมายหลักการเขียน Storyboard นะครับ ขั้นตอนการทำ Storyboard นะครับแล้วก็แบบฟอร์มแล้วก็มีตัวอย่างให้นักศึกษาได้ได้เรียนรู้ด้วยกันนะครับ ในครั้งนี้ครับอาจารย์อยากจะให้เราได้ดูคลิปของมืออาชีพนะว่าเขามีขั้นตอนหรือว่ามีวิธีการยังไงครับในการสร้างสื่อด้วยการใช้หลักการของ Storyboard ครับเอามาดูด้วยกันครับ
สวัสดีค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะเราจะมาคุยกันถึงเรื่อง Storyboard นะคะว่า Storyboard คืออะไรนะคะอันนี้ไม่ใช่ชื่อบริษัทนะคะ Storyboard เนี่ยมันคือลำดับการนะคะที่เรามาเรียงนะคะเป็นภาพนะคะไม่ว่าจะเป็น sequence ในการเล่าเรื่องงานวิดีโอตัวนั้นหรือว่าหนังตัวนั้นนะคะแล้วก็ action นะคะในการที่มันจะเกิดขึ้นในเรื่องนั้นนะคะซึ่งเราก็นำมันมาเรียงเป็นภาพนะคะเพื่อเราจะได้เห็นภาพใหญ่ก่อนนะคะโดยที่ภาพ Storyboard นะคะมันก็จะประกอบไปด้วยนะคะมุมนะคะมุมต่างๆในการที่เราจะถ่ายทำนะคะภาพที่เกิดขึ้นจะเป็นภาพแบบไหนมุมไหนการเล่าเรื่องเป็นยังไงนะคะมีนักแสดงหรือไม่มีนักแสดงมีสินค้าเข้ามาแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะทั้งหมดนะคะมันเหมือนพูดง่ายๆคือ Storyboard มันเหมือนคัมภีร์ที่จะทำให้คนเข้าใจตรงกันว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำวิดีโอคลิปตัวนี้วิดีโอโฆษณาตัวเนี้ยทิศทางมันจะเป็นในทางไหนค่ะ ต่อไปนะคะหนึ่งจะพูดถึงขั้นตอนนะคะในการที่ทำ Storyboard นะคะขั้นตอนในการทำ Storyboard เนี่ยจากประสบการณ์ตรงนะคะที่หนึ่งทำกันนะคะหนึ่งทำโดยการที่ก่อนอื่นที่เราจะทำ Storyboard เนี่ยเราต้องมีไอเดียที่นำเสนอขายงานกับลูกค้าก่อนนะคะซึ่งไอเดียที่เรานำเสนอขายงานลูกค้าเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้มี Storyboard ชัดเจนตอนที่เราขายลูกค้าไปนะคะมันจะเป็นแค่ rough idea ว่าเราต้องการจะขายคอนเซปต์แบบนี้นะคะ mood ภาพประมาณนี้นะคะ reference วิดีโอที่เราอยากจะนำเสนอมันจะเป็นประมาณนี้นะคะเมื่อลูกค้าเลือกไอเดียไหนแล้วนะคะเราค่อยเอาไอเดียนั้นนะคะมาพัฒนาเป็น Storyboard นะคะว่าเราจะเล่าเรื่องยังไงก็คือพูดง่ายๆคือเอาจากสคริปต์ที่เขียนเป็นตัวหนังสือมาแปลเป็นภาพนะคะหรือว่าจากภาพที่เรานำเสนอลูกค้าไปเนี่ยมาทำให้มันละเอียดมากขึ้นนะคะว่าโอเคเราจะเล่าเรื่องแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะคะจำนวนช่องขึ้นอยู่กับความยาวของวิดีโอที่เราอยากจะได้ตอนที่วิดีโอมันเสร็จแล้วนะคะเพราะฉะนั้นมันควรจะสัมพันธ์กันนะคะ ต่อไปนะคะก็จะมาลงรายละเอียดนะคะว่าเราสามารถทำ Storyboard ด้วยวิธีไหนบ้างนะคะวิธีแรกนะคะน่าจะเป็นวิธีที่คนเห็นกันทั่วไปคลาสสิกสุดๆนะคะคือการวาดมันขึ้นมานะคะตีเป็นช่องแล้วก็วาดว่าแต่ละช่องมันคืออะไรอันนี้นะคะก็คือการ drawing การวาดภาพนะคะซึ่งการวาดภาพนะคะมันก็ลงลึกไปได้อีกนะคะว่าต้องการความละเอียดของภาพแค่ไหนนะคะคือมันก็จะมีบอร์ดที่แบบโหเสมือนจริงมากๆนะคะในการที่ลงสีลงเงาลงทุกอย่างเหมือนของจริงที่สุดนะคะหรือจะเป็นบอร์ดที่ลักษณะที่เป็นแค่ขาวดำลงลายเส้นอาจจะเป็นบอร์ดที่เราวาดมือไม่ใช่นักวาดอะไรเลยก็ได้อันนี้เราก็สามารถทำแบบนี้ได้นะคะต่อไปนะคะบอร์ดลักษณะที่สองนะคะที่อันนี้หนึ่งเล่าจากประสบการณ์การทำงานของทีมนะคะก็คือบอร์ดที่เราหารูปมาจากทางอินเทอร์เน็ตนะคะซึ่งบางทีเนี่ยคือมันเหมาะสำหรับกับงานที่อย่างเช่นงานอาหารนะคะหนึ่งเคย ทำการวาดบอร์ดลายเส้นแล้วก็เป็นงานอาหารเนี่ยคือเอาจริงๆมันดูไม่ค่อยน่ากินเท่าภาพจริงที่เราเอามาใช้นะคะแล้วก็ควรจะใช้ภาพจริงที่หาจากทางอินเทอร์เน็ตนะคะไม่ว่าจะแบบการ search หาจากแบบใน Shutterstock นะคะหรือว่าใน Google นะคะ search มาแล้วก็มาวางเป็นบอร์ดนะคะเพื่อให้เข้าใจตรงกันนะคะอันนี้ก็คือแบบ option สองนะคะที่หนึ่งเคยทำนะคะส่วน option สุดท้ายนะคะก็คือการ block shot นะคะซึ่งการทำงานจริงๆแล้วของพวกหนึ่งที่หนึ่งทำงานกันต่อให้เราจะมีบอร์ดแบบที่หนึ่งที่เป็นแบบวาดมือนะคะหรือบอร์ดแบบที่สองที่เป็นการหาภาพมาแปะนะคะก็ควรจะมีแบบที่สามก็คือการ block shot นะคะเช่นการถ่ายทำโรงงานนะคะเราควรจะไปบล็อกสถานที่จริงนะคะเพื่อให้ลูกค้าเข้าใจตรงกันกับเราว่าอันนี้คือภาพโรงงานของลูกค้านะคะภาพที่ได้ที่บล็อกมามาทำ storyboard เนี่ยในนี้มันจะเกิดขึ้นจริงในวิดีโอนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือส่วนที่มาทำให้มันเคลียร์ทุกอย่างได้นะคะโดยการที่ใช้ภาพ storyboard แบบที่สามคือการที่เราไป block shot จากภาพจริงนั้นนะมาแปะในบอร์ดค่ะ แล้วก็ Storyboard นะคะในหนึ่งช่องมันประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ จริงๆอ่ะในหนึ่งช่องนะคะมันจะประกอบไปด้วย action ของนักแสดงนะคะ ถ้าไม่มีนักแสดงก็คงเป็น action ของ Product หรืออะไรที่จะเกิดขึ้นกับ Product หรืออาจจะเป็นเรื่องราวอะไรที่เป็นบอกว่า action นั้นกำลังจะเล่าเรื่องอะไรนะคะ เราจะเคลื่อนกล้องแบบไหน เราควรจะใส่ไว้ด้วยนะคะใน Storyboard ไม่ว่าจะเป็นการ tracking หรือการจะเป็นทิวขึ้นนะคะ ตอนถ่ายทำนะคะ เราจะได้เข้าใจตรงกันนะคะ ส่วนที่สองนะคะก็เรื่องเสียงนะคะว่าวิดีโอตัวนั้นอ่ะมันมีสคริปต์หรือเปล่า ถ้ามันมีสคริปต์นะคะ สคริปต์ประโยคนั้นเนี่ยมันจะพูดว่าอะไรนะคะ ภาพกับสคริปต์จะต้องตรงกัน
เศรษฐกิจแทบหยุดชะงัก ผู้คนตกงาน
สำหรับปัจจุบันนี้นะคะ เราสามารถนำวิดีโอโฆษณานะคะ ที่เราถ่ายทำมานะคะ ไปลงบนโซเชียลมีเดียนะคะ ได้หลากหลายช่องทางมากนะคะ ซึ่งโซเชียลมีเดียแต่ละอย่างนะคะ ก็มีแพลตฟอร์ม ratio ในการเอาโฆษณาไปลงนะคะ ได้ให้มันสวยงามไม่เหมือนกันนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ อย่าง YouTube เราก็นิยมใช้ ratio ที่เป็นปกติแนวนอนนะคะ สิบหกต่อเก้า นะคะ อย่าง Instagram นะคะ เราก็ควรใช้ที่เป็น หนึ่งต่อหนึ่ง นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งนี้ ratio ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันควรจะสัมพันธ์กับ Storyboard ที่เราทำไปด้วยนะคะ สรุปง่ายๆนะคะ Storyboard นะคะ มันเหมือนการ organize รวมทั้งหมดนะคะ ของคลิปวิดีโอโฆษณาตัวนั้นนะคะ ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ระดับภาพเป็นยังไงนะคะ การถ่ายทำควรจะเป็นยังไง และการตัดต่อควรจะเป็นแบบไหนนะคะ มันคือการบริหารการจัดการคลิปวิดีโอโฆษณาตัวหนึ่งนะคะ
Going up, I'm pushing buttons, never know where to stop. Get lost if you're locked.
ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะคะ ยังไงนะคะ ถ้าอยากดูทริคอื่นๆนะคะ ที่เกี่ยวกับการทำวิดีโอโฆษณานะคะ ก็สามารถคลิกดูคลิปเพิ่มเติมนะคะ ได้ตามนี้เลยค่ะ
โอเค ขอบคุณคลิปจาก YouTube ด้วยนะครับ ในครั้งนี้เนี่ยเราจะเรียนเรื่องของ Storyboard ครับ อาจารย์จะสรุปเนื้อหานะคร่าวๆว่ามันมีวิธีการแบบไหนนะครับ ที่เราได้ดูไปแล้วในคลิปวิดีโอนะ ทีนี้ เริ่มต้นจากความหมายก่อนครับว่า Storyboard เนี่ยมันคืออะไรครับ Storyboard ก็คือการเขียนกรอบเพื่อแสดงเรื่องราวนะครับที่สมบูรณ์ของภาพยนตร์หรือว่าหนังแต่ละเรื่องนะครับ โดยมีการแสดงรายละเอียดที่จะปรากฏในแต่ละฉาก แล้วก็มีการแบ่งเป็นหน้าจอเล็กๆนะครับ เช่นข้อความภาพหรือว่าภาพเคลื่อนไหวเสียงดนตรีนะครับ เสียงพูดแล้วก็มีเรื่องของการลำดับเหตุการณ์ด้วยนะว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดอะไรขึ้นปรากฏการณ์หรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดก่อนหรือหลังจะมีอะไรเกิดงาน หรือมีอะไรที่จะต้อง เหตุการณ์เกิดพร้อมกันได้ในขณะใดขณะหนึ่งนะครับ ก็จะถือว่าเป็นการออกแบบที่ทำให้เราเข้าใจถึงโครงสร้างนะครับ และรายละเอียดของการลำดับเหตุการณ์และในเกิดในชิ้นงานเหล่านั้นนะครับ ดังนั้นการที่เรามีความรู้เรื่องนี้เนี่ยก็จะมีประโยชน์มากในการทำพวกหนังสั้นแอนิเมชันหรือว่า หรือว่าการโฆษณาเหตุในในงานต่างๆนะครับ ทีนี้ Storyboard เนี่ยมีความหมายก็คือการสร้างภาพให้เห็นเป็นลำดับขั้นตอนตามเนื้อหาหรือเนื้อเรื่องที่เราได้กำหนดนะโดยเฉพาะภาพเคลื่อนไหวนะครับ รายละเอียดที่เราจะมีก็คือ คำอธิบายในแต่ละสื่อนะครับ เช่นมีข้อความ มีรูปภาพ มีภาพเคลื่อนไหวนะครับ มีเสียง มีวิดีโอนะครับในตัวอย่างพวกแอนิเมชันนะ ก็คือการที่เราเอาภาพในรูป อากัปกิริยาต่างๆเนี่ยมาเรียงต่อกันนะก็จะกลายเป็นภาพแอนิเมชันนั่นก็คือพื้นฐานของแอนิเมชันส่วนวิดีโอก็คือการนำภาพนิ่งหลายๆภาพที่มีการขยับ ของเฟรมหลายเฟรมมาเรียงต่อกันก็กลายเป็นวิดีโอดังนั้นดังนั้นโครงสร้างหรือวิธีการในการจัดลำดับเหตุการณ์เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะในหลายๆมหาวิทยาลัยหรือหลายๆหน่วยงานเนี่ยคนที่ทำงานเรื่องกราฟิกหรือแอนิเมชันหรือว่าโฆษณาประชาสัมพันธ์หนังสั้นหนังยาวก็แล้วแต่นะสิ่งสำคัญอันดับแรกก็คือเราต้องวางพล็อตเรื่องหรือว่าสร้างเป็น Storyboard ขึ้นมาก่อนครับก่อนที่เราจะสร้างชิ้นงานขึ้นมาจริงๆนะ ทีนี้ตัวอย่าง Storyboard นะครับอันนี้คือตัวอย่างในการทำแอนิเมชันนะครับภาพเคลื่อนไหวของคนขี่ม้าจากในอดีตนะครับที่มีการร่างเป็นภาพเคลื่อนไหวแล้วก็เอาภาพเหล่านี้เนี่ยเอามาเรียงต่อกันนะอาจจะสลับภาพทีละหนึ่งหรือสองวินาทีนะครับเมื่อเอาภาพมาเรียงต่อกันก็จะกลายเป็นภาพที่มีการเคลื่อนไหวเกิดขึ้นก็คือที่มาของ Storyboard เริ่มแรกๆนะครับ คราวนี้เรามาดูหลักการเขียน Storyboard ครับใน Storyboard เนี่ยจะมีองค์ประกอบอยู่สองส่วนสำคัญก็คือภาพกับเสียง นี้โดยปกติแล้วการเขียน Storyboard เนี่ยก็จะมีการวาดภาพเป็นกรอบสี่เหลี่ยมนะแล้วก็มีคำอธิบาย หรือว่ามีคำบรรยายหรือบทสนทนานะครับอธิบายไว้ส่วนบนหรือส่วนล่างของกรอบก็ได้ครับและอาจจะมีการคอมเมนต์โดยการใช้เสียงพากย์หรือว่าเสียงสนทนา sound effect เสียงบรรเลงหรือว่าเสียงประกอบลงไปในแต่ละฉากนะเพื่ออธิบายถึงเรื่องราวหรือว่าเหตุการณ์ความรู้สึกนะลงไปนะสะท้อนถึงอารมณ์ความรู้สึกลงไปในภาพหรือเหตุการณ์ฉากนั้นๆก็ได้ครับ ทีนี้สิ่งที่สำคัญครับที่อยู่ภายใน Storyboard เนี่ยมีอะไรบ้างครับก็ต้องมีตัวละครหรือฉากนะอาจจะเป็นคนเป็นสัตว์สิ่งของสถานที่หรือตัวการ์ตูนนะครับที่สำคัญก็คือ ต้องให้รู้ว่ามันมีมีการเคลื่อนไหวกันยังไงนะครับหรือว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่ต้องการสื่อถึงเรื่องอะไรในในฉากนั้นๆนะ อันที่สองก็คือมุมกล้องครับมันอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดภายใน หรือขนาดของภาพมามุมกล้องจากบนล่างซ้ายขวานะหรือว่ามุมแคบมุมกว้างนะครับ เพื่อการสลับฉากของกล้องด้วยนะอันที่สามก็คือเสียงการพูดกันหรือการสนทนากันระหว่างตัวละครนะครับมีเสียงประกอบเสียงบรรเลงเสียงดนตรีเกิดขึ้นในช่วงเวลาไหนบ้างใช้เวลาสั้นหรือยาวอย่างไรนะ ต่อมาครับข้อดีของการทำ Storyboard ครับก็คือช่วยให้เนื้อเรื่องที่เราจัดทำเนี่ยมันลื่นไหลต่อเนื่องกันนะครับแล้วเวลาการอ่านทบทวนมันก็จะอ่านได้ง่ายนะครับลงมือทำทีหลังมันก็จะมันจะได้ภาพหรือชิ้นงานหรือว่าเรื่องละครที่เราทำมันก็จะ smooth มากยิ่งขึ้นนะครับการแก้ไขในการทำ Storyboard ก็จะแก้ไขได้ง่ายกว่าลงทุนน้อยกว่านะ อันที่สองครับช่วยให้เนื้อเรื่องไม่ออกทะเลหรือนอกเรื่องไปไกลนะครับทำให้เราวางแผนหรือว่ากำหนดขอบเขตกำกับเหตุการณ์ได้ง่ายนะอันที่สามช่วยกะปริมาณในบทพูดได้อย่างพอดีเหมาะสมนะครับดูเป็นมืออาชีพได้ดีกว่าการที่เราลงมือทำไปเลยโดยที่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะจบตอนไหนนะอันที่สี่ครับช่วยให้สามารถวาดจบลงไปในเรื่องหรือกำหนดกำหนดจำนวนหน้าหรือ ขอบเขตได้ง่ายนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเพราะสิ่งเหล่านี้มันจะเกี่ยวข้องกับงบประมาณ และก็ระยะเวลาถ้าหากเราคุมงบประมาณกับคุมระยะเวลาได้นะครับเราก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาได้ได้ดีแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับตรงจุดตรงเป้าหมายแล้วก็ ทำให้ชิ้นงานของเราของมาเนี่ยดูได้ ตรงโจทย์นะครับตรงกับวัตถุประสงค์ที่เราได้กำหนดเอาไว้นะครับแล้วก็ อาจจะมีผลกำไรมีอะไรก็ดีขึ้นดีกว่าเราที่เราไม่ได้ไม่ได้มีภาพร่างเอาไว้ก่อนนั่นเองนะ ต่อมาครับเรามาดูสรุปขั้นตอนครับเมื่อกี้เราดูคลิปวิดีโอแล้วพอรู้คร่าวๆครับว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างมีการแบ่งประเภทมีอะไรบ้างนะทีนี้อาจารย์ขอสรุปว่าในการทำ Storyboard นะครับหรือเค้าร่างเนี่ยมันจะมีขั้นตอนกว้างๆอยู่ดังต่อไปนี้นะครับประมาณ สี่ห้า ขั้นตอนนะมาดูอันที่หนึ่งครับ ขั้นตอนแรกก็คือการวางโครงเรื่องหลักนะอาจจะเป็นธีมธีมก็คือ pattern ของละครตัวละครหลักมีใครบ้างฉากเกิดขึ้นที่ไหน รายละเอียดของมันก็คือแนวเรื่องครับมีฉากมีเนื้อเรื่องย่อครับธีมหรือแก่นของเรื่องอาจจะเป็นข้อคิดสิ่งที่ต้องการสื่อนะตัวละคร สิ่งที่สำคัญก็คือการกำหนดรูปลักษณ์ที่เรียกว่า character ของตัวละครแต่ละตัวนะครับมีลักษณะโดดเด่นตัวเด่นตัวรองตัวเล่นตัวฉาก หรือว่าตัวที่เป็น extra ของหนังของละครก็ก็ต้องระบุลงไปให้เข้าใจได้ง่ายนะครับมันจะต้องทำให้เกิดความ ไม่ขัดแย้งในตัวละครนะนี่ก็คือวิธีการในการวาง โครงเรื่องหลักนะครับมาดูขั้นตอนที่สองครับก็คือการลำดับเหตุการณ์แบบคร่าวๆนะครับว่าจุดสำคัญเกิดขึ้นที่ไหนเหตุการณ์เกิดขึ้นยังไงมี step ที่หนึ่งที่สองที่สามมีน้ำหนักเกิดขึ้นตรงส่วนไหนจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องเนี่ยอยู่ตรงไหนส่วนใหญ่มักจะเป็น ส่วนตรงกลางหรือว่าส่วนสุดท้ายก็ได้แบบหนังบางเรื่องคลิปสั้นบางคลิปก็เริ่มต้นจากอันแรกเลยเอาไคลแม็กซ์มาเป็นตัวดึงความสนใจก็มีนะสื่อโฆษณาต่างๆก็ใช้วิธีการแบบนี้ครับจุดไคลแม็กซ์อาจจะเป็นจุดที่เศร้าที่สุดของเรื่องนะครับจุดตื่นเต้นนะหักมุกหักเรื่องเฉลยปมตอนไหนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ ทำให้เรื่องราวที่เราสื่อผ่าน Storyboard มันก็จะเป็นการวางโครงได้แล้วก็เราก็กำหนดได้นะครับปูเรื่องยังไงแล้วให้ปมของเราหรือว่าจุดไคลแม็กซ์ของเราเนี่ยมันสะท้อนอารมณ์มากที่สุดนะคนก็จะสนใจแล้วก็เป็นไวรัลในที่สุดนะนี่ก็คือวิธีการลำดับเหตุการณ์เป็นขั้นตอนที่สองนะ ขั้นตอนที่สามก็คือการกำหนดจำนวนหน้านะครับอันที่สี่ก็คือการแต่งบทนะนี่ก็จะเป็นบทละครเนื้อหาคำพูดคำบรรยายเป็นเป็นกล่องเล็กๆครับ แปะลงบนเนื้อหาหรือว่าภาพโครงสร้างก็ได้นะไม่จะเป็นข้อความใหญ่มากอาจจะเป็นกระดาษแล้วก็ใช้กาวแปะลงไปหรือว่าเขียนอธิบายลงไปสั้นๆก็ได้นะครับ แล้วก็อันที่ห้าก็คือการลงมือเขียน Storyboard นะนี่ก็คือขั้นตอนของการทำ Storyboard นั่นเองนะทีนี้อาจารย์มาให้เราดูเรื่องของแบบฟอร์มการเขียน Storyboard ครับในรูปแบบต่างๆนะทั้งในประเทศและต่างประเทศเรามาดูโครงสร้างคร่าวๆนะว่าถ้าหากเราอยากจะเริ่มต้นทำ Storyboard หนังสั้นหรือแอนิเมชันเล็กๆหรือลำดับเหตุการณ์ทำโฆษณาสั้นๆสักหนึ่งนาทีสองนาทีขายของนะขายสินค้านำเสนอพล็อตเรื่องต่างๆนำเสนอตัวเองนำเสนอ โปรโมชั่นนะส่วนลดราคาอะไรพวกนี้นะครับสามารถประยุกต์ได้ทุกๆอย่างเลยนะที่เกี่ยวข้องกับการนำเสนอนะการที่เราไปเล่นทำพวก Facebook Live นะหรือว่าทำพวกเล่น TikTok นะครับหรือว่า ใน Facebook ใน Instagram ที่เป็นช็อตสั้นๆหรือว่าใน YouTube ก็ตามนะครับมันก็ต้องมี Storyboard ก่อนนะไม่ใช่ว่าเรา เชี่ยวชาญแล้วไม่ต้องมี Storyboard นะคนที่ยิ่งเป็นมืออาชีพยิ่งต้องมี Storyboard นะครับ เรามาดูตัวอย่างนี่คือตัวตัวอย่างอย่างง่ายนะครับอันนี้ง่ายๆมากเลยก็คือมีหัวเรื่องนะครับมีกรอบสี่เหลี่ยมแล้วก็ขีดขีดเส้นๆแล้วก็มีคำบรรยายว่าเหตุการณ์นั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ อันนี้ก็ลงลึกรายละเอียดลงไปหน่อยนะครับมีการอธิบายลำดับเหตุการณ์มีฉากมีซาวเสียงประกอบมีข้อความมีเวลามีหมายเลขกำกับด้วยนะว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นที่ไหนนะครับเอามาดูตัวอย่าง Storyboard ครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะ figure ก็คือกล่องที่หนึ่งครับมีเหตุการณ์อะไรอาจจะมีคนสองคนนะคนที่เป็นตัวเด่นที่สุดก็คือด้านขวานะหน้าบึ้งอยู่คนที่อยู่ด้านหลังเนี่ยก็เป็นคนที่กำลัง เล่าเรื่องหรือว่ากำลังเรียกคนที่อยู่ด้านหน้าอยู่ก็ได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ใช้สื่อซึ่งเราไม่จำเป็นต้องวาดภาพสวยก็ได้นะเราแค่ วาดให้เรารู้ถึงสถานการณ์เหตุการณ์ตอนนั้นนะครับอาจจะใช้กล่องสี่เหลี่ยมก็ได้วงกลมวงรีนะครับรูปคนแบบนี้ก็ได้ครับเพราะว่า Storyboard เนี่ยเราอยากจะรู้แค่เค้าโครงนะครับว่ามันต้องเริ่มต้นยังไงเหตุการณ์เกิดขึ้นยังไงนะมีคำพูดมีเหตุการณ์มีคำบรรยายอะไรบ้างเท่านั้นเองนะ เมื่อเราเอาหลายๆเหตุการณ์นะครับเป็นกล่องๆลงไปนะครับมันก็จะเล่าถึงสถานการณ์นะครับกำหนดขอบเขตของเหตุการณ์ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นโฆษณาฮอนคูนะครับลูกอมไอซ์แมสนะก็จะเป็นเหตุการณ์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไล่เป็นระดับ step นะเพื่อให้รู้ว่ามันจะต้องทำยังไงนะนี่ก็เป็น โครงสร้างนะครับพวกคลิป เราเคยเห็นโฆษณาของโจ๊กคนอถูกไหมในในทีวีนะที่เขาแบบว่า เด็ก ที่นอนซมอยู่บนเตียงไม่ยอมตื่นเช้าแล้วก็ไม่อยากตื่นนะแต่เมื่อเอา เอาของกินไปล่อเอาโจ๊กเอากาแฟเอาอะไรก็ตามครับพอได้กลิ่นปุ๊บรีบตื่นทันทีนะก็จะเป็นการไล่ step นะครับ พอให้เรารู้โครงสร้างว่าหนึ่งมีอะไรเกิดขึ้นพอหนึ่งผ่านไปแล้วเป็นฉากที่สองซีนที่สองมีอะไรเกิดขึ้นซีนที่สามที่สี่ที่ห้าแล้วมันก็ต่อเนื่องกันและสุดท้ายมันได้มันได้เหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างหรือว่ามันมีข้อความอะไรต้องอธิบายถึงสถานการณ์นั้นได้บ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างครับอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดลงไปหน่อยครับ พวกเป็นฉากการ์ตูนนะพวกนี้ก็ใครที่เคยอ่านการ์ตูนนะ พวกอ่านพวกอนิเมะหรือว่าพวก ฉากหนังสั้นนะครับหรือว่าใครเคยอ่านการ์ตูน เก่าๆหน่อยนะครับตอนนี้ก็ก็เป็นฉากเหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นเน้นพวกแอนิเมชันมากกว่าพวกการ์ตูนที่เป็นหนังสือก็ค่อนข้างจะมีความสนใจน้อยก็ออกออกมาขายในตลาดยังน้อยอยู่นะตอนนี้คนก็จะเล่นโดยการเอาการ์ตูนที่เป็น มังงะหรือว่าการ์ตูนที่มันเป็นฉาก ในกระดาษนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นแอนิเมชันนะตอนนี้มีเยอะมากครับในประเทศจีนญี่ปุ่นตอนนี้กำลังเร่งกันทำอย่างเต็มที่ลองไปดูในแอปมือถือประเภท วี ที วี ไลน์ ที วี หรือว่าพวก ไอ คิว อี ก็ได้นะลองไปศึกษาดูนะครับพวกนี้จะเอาพวกมังงะหรือว่าการ์ตูนที่เป็นฉากในหนังสืออยู่แล้วเนี่ยเอามาทำเป็นแอนิเมชันนะเหมือนการรีเมคแต่ว่าทำให้มันเป็นภาพเคลื่อนไหวมีเสียงมีภาพประกอบมีคำบรรยายนี่ก็จะ สื่อถึงการประกอบอาชีพได้ด้วยในปัจจุบันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ์ตูนฝั่งตะวันตกนะครับเป็นของ Walt Disney เลยนะเป็น Cartoon Network นะครับอันนี้ก็พวกนี้คนเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นการร่างนะว่ามันเหมือนกันเล่าเหตุการณ์ว่าการ์ตูนในหนึ่ง หนึ่งเรื่องเนี่ยสิบห้านาทีเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเกิดขึ้นแล้วบางคำพูดมีอะไรบ้างมีเสียงมีภาพหรือว่ามีฉากมีสถานการณ์เล่าเรื่องหรือว่ามี คำบรรยายมีเนื้อความอะไรบ้างนะครับมีการตกแต่งเปลี่ยน รูปแบบอะไรหรือว่าคอนเซปต์อะไรนะ อันนี้ก็รายละเอียดลงไป ลึกถึงว่าเป็นสถานการณ์เกิดขึ้นที่โรงเรียนเกิดขึ้นที่บ้านเกิดขึ้นในห้องนะมีคำพูดอะไรมีตัวละคร ใครบ้างนะครับอันนี้ก็เป็นฉากนะ อาจารย์อยากจะให้เราดูอันนี้อาจจะไม่มีเสียงนะครับลองไปดูว่าในการจัดฉากสตูดิโอนะครับ ว่าตั้งแต่ในอดีตเลยนะตั้งแต่อดีตก็คือยุคที่มี เรื่องของการทำภาพยนตร์ขาวดำนะครับก็จะคือ กล้องในตอนนั้นยังไม่ดีพอนะครับที่จะทำเป็นภาพ หรือว่าเป็นมันยังเป็นม้วนฟิล์มอยู่แต่มันยังใส่เสียงไม่ได้ต้องใช้วิธีการพากย์ลงไป ภาพ ก็จะเอาภาพถ้าจะทำเป็นแอนิเมชันแบบนี้ก็จะเอาฉากหนึ่งฉากถ่ายรูปหนึ่งครั้ง ลงไปในฟิล์มอ่าแล้วก็ขยับ ตัวละครที่เป็นเนี่ยตัวละครนี้แล้วก็ถ่ายอีกขยับถ่ายขยับถ่ายขยับถ่ายซึ่งงานออกมาได้หนึ่งชิ้นเนี่ยใช้ภาพถ่ายที่ถ่ายออกมาเนี่ยเป็นหลายหมื่นหลายแสน รูปเลยดังนั้นต้นทุนเนี่ยมันก็ยังสูงมากครับในอดีตดังนั้นการที่เราจะได้หนังสักหนึ่งเรื่องนะสิบนาทียี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงเนี่ยมันใช้ทุนหรืองบประมาณปริมาณมากนะนี่เป็น หนังจริงๆนะครับ เมื่อประมาณสัก สี่ห้าสิบ ปีที่แล้วเห็นไหม นี่คือยังเป็นจอขาวดำอย่างนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีแล้วเห็นไหมตัวนี้เนี่ยคอมพิวเตอร์ยังสร้างพวกแอนิเมชันแบบนี้ยังค่อนข้างค่อนข้างยากนะครับแล้วต้องใช้พวกกราฟิก อ่ากราฟิกฝีมือ ชั้นสูงนิดนึงนะครับถึงจะสร้างแอนิเมชันเหล่านี้ขึ้นมาได้เห็นไหมพวกโฮโลแกรม นะใครเคยดู Star Wars นะจะจะเห็นบ่อยนะพวกโฮโลแกรมหรือว่า สิ่งมีชีวิตประดิษฐ์ขึ้นมานะครับหรือว่าเหตุการณ์ที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นจริงนะครับเช่นเหตุการณ์ในอวกาศเหตุการณ์ ย้อนอดีตนะครับหรือว่าเอาตัวละครที่ไม่มีตัวตนมาซ้อนกับเหตุการณ์ในชีวิตจริงหรือภาพจริงๆในสถานการณ์นั้นๆนะครับอันนี้ก็ใช้หลักเหมือนที่อาจารย์ได้พูดก็คือเอาภาพ เล็กๆนะครับถ่ายขยับ ถ่ายแล้วก็ขยับถ่ายขยับถ่ายใส่ภาพใส่เสียงลงไปก็จะได้สื่อที่เป็นแอนิเมชันหรือว่าภาพเคลื่อนไหวเกิดขึ้นมานะ นี่ก็คือตัวอย่างนะครับ เห็นเยอะมากนะครับตอนนี้เนี่ยได้รับความนิยมมากเพราะว่ามันดู เทคนิคเหล่านี้เนี่ยได้รับความนิยมนะเราเรียกเทคนิคเหล่านี้ว่า stop motion นะครับ stop motion มีแอปพลิเคชันเยอะเลยนะในแอปมือถือนักศึกษาใครสนใจลองเล่นดูได้นะเอาไปทำเป็นสื่อโฆษณาได้ด้วยนะใครขายของขายรองเท้าขายกระเป๋าเครื่องสำอางเนี่ยลองไปทำดูนะครับเป็นช็อตสั้นๆดีกว่าเรามานั่งเล่าบรรยายขายของลดราคาอย่างเงี้ยมันก็ยังทำความสนใจให้กับลูกค้าได้ค่อนข้างน้อยเพราะว่าใครๆมันก็ทำกันลองไป search ในแอปมือถือใน Google Store หรือว่าใน Apple Store ก็ได้นะพิมพ์คำว่า stop motion stop ที่แปลว่าหยุดนะ motion แปลว่าเคลื่อนไหว stop motion แล้วลองไปเล่นดูครับมีมีแนวทางเยอะมากเลยครับใน YouTube หรือ Facebook นะครับ โอเค ในวันนี้เนื้อหาที่เราเรียนกันก็คือเรื่องของ StoryBoard นะครับ วิธีการนะการเล่าเรื่องเหตุการณ์ แล้วก็ตัวอย่างวิธีการนำไปใช้งานในชีวิตจริงนะในธุรกิจในปัจจุบันเนี่ย เราต้องใช้เรื่องของกราฟิก แล้วก็อะไรก็ตามที่เป็นภาพเคลื่อนไหวเป็นสื่อมัลติมีเดียเนี่ยจะทำให้คนสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ใครอยากให้คนสนใจสินค้าหรือบริการของเราก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูได้นะครับ ในเนื้อหาบทนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ เราเจอกันในเนื้อหาครั้งต่อไป วันนี้ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ